ยางเนี่ยเวลาใส่เข้าไปแล้วก็ไม่สามารถเห็นได้ เราควรจะสังเกตครับผม เพราะว่าในท้องยางในนี้เนี่ยมันบอกอะไรกับเราได้หลายอย่าง นะจากประสบการณ์นะครับนะมันบ่งบอกได้ถึงคุณภาพของยางเลยทีเดียวนะครับว่าทางผู้ผลิตเองเนี่ยมีความจริงใจกับเราหรือเปล่า ฉะนั้นเนี่ยอย่าได้นิ่งนอนใจนะครับ อ่าขั้นตอนไม่มีอะไรยากครับ เราก็คอยสังเกตครับใช้สายตาครับผมนะ แล้วพยายามหาจุดที่เป็นรอยต่อเนี่ยครับของยางนะครับ เช่นอ่าอย่างเส้นนี้นะครับก็อยู่ประมาณตรงนี้นะครับ เส้นรอยต่อนะครับ ไม่ทราบว่าเห็นไหมครับนั่นน่าจะชัดนะครับ สนิทครับผมนะฮะถ้าอย่างนี้เนี่ยนะครับถือว่าผ่านครับงานนี้และด้านในเนี่ยค่อนข้างที่จะ เรียบเนียนมากนะครับเนี่ยนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ เราก็ไม่ต้องไปสนใจแบรนด์เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราอยากจะให้สังเกตนะครับ ในท้องยางเราก็หมุนขึ้นมาดูนะครับ รอบๆเลยนะครับ ให้หมดนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ในรอยต่อนะครับ ซึ่งเชื่อมแล้วเนี่ยนะครับ มีรอยแตกนะครับนะฮะอย่างนี้ก็ใช้ไม่ได้ท่านต้องพิจารณาว่า ท่านจะใช้ยางตัวนี้หรือเปล่านะครับ อันนี้ต้องพิจารณาเองนะครับนะฮะส่วนแบรนด์เราไม่ต้องไปพูดถึงนะครับ อีกส่วนของการดูเนี่ยนะท้องยางนะครับ มันก็บ่งบอกได้นะครับว่า ชั้นผ้าใบเนี่ยข้างในเนี่ยนะครับจะถูกเทเนี่ยด้วยยางเนี่ยให้ปิดทับเนี่ยชั้นผ้าใบไว้ เพราะว่ากรณีนี้เนี่ยในกรณีที่ใช้ยางในเนี่ยยางนอกเส้นนี้จะไม่กัดยางในนะครับ แต่ท่านจะสังเกตเห็นด้านนี้นะครับนะฮะซึ่งยังเห็นชั้นผ้าใบอยู่เลยอย่างนี้ก็จะใช้ไม่ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ตัวสำคัญเลยนะครับ ที่จะไปกัดยางในนะฮะให้แตกนะครับ ก็จะเกิดปัญหารั่วซึมบ่อยนะครับ เสียค่ายางในนะครับนะฮะ นะฮะส่วนนี้ก็คือใช้ไม่ได้นะครับนะในส่วนตรงนี้ก็คือการเท ยางเนี่ยที่เต็มนะครับ ก็จะไม่เกิดอาการกัดยางในครับผม